ค่ะ สวัสดีค่ะ การสาธิตวิดีโอชุดนี้จะเป็นการสาธิตการเต้น line dance ในจังหวะร๊อค 4ของเพลงเปปปิโต เชิญชมได้แล้วค่ะ ชุดที่ 1 เราจะเริ่มจากเท้าขวา แยกเท้าขวาไปด้านข้างนับ 1 ไขว้เท้าซ้ายไปด้านหลังนับ 2 แยกเท้าขวาตามไปนับ 3 แตะไปด้านหน้าพร้อมปรบมือนับ 4 ต่อไปทำเหมือนเดิมนะคะ กลับมานับ 5 6 7 8 จบชุดที่ 1 เพียงเท่านี้ค่ะ ลองชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8เราเท้าไว้ที่เท้าขวานะคะ ชุดที่ 2 จะเดินถอยหลังนับ 1 ถึง 4 นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจบอยู่ที่เท้าขวา ยกเท้าขวาเดินถอยหลังนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 3 ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านับ 1 ชิดเท้าขวาเข้ามานับ 2 ก้าวเท้าซ้ายอีกนับ 3 ชิดเท้าขวาเข้ามานับ 4 จังหวะที่ 5 แยก 5 6 7 8 ค่ะนี่คือชุดที่ 3 นะคะ ลองชมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ชุดที่ 4 เราจะใช้เท้าขวาแตะนะคะ ส้น ปลายนับ 1 2 3 4 แล้วเราจะทำการเปลี่ยนทิศนะคะ โดยใช้เท้าขวายกแตะด้านหน้า 5 ด้านข้าง 6 ด้านหน้า 7 ด้านหลังพลิก 8 ค่ะ จบในชุดที่ 4 ค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกัน เดี๋ยวชมต่อเนื่องนะคะ ในชุดที่ 4 พร้อมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วเราก็เริ่มต้นในท่าชุดที่ 1 ต่อไปค่ะ ชุดรวมทั้ง 4 ชุดนะคะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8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 
Pepito, mi corazón, dame más de tu cariño.